ตอนที่ 27 ให้เสียงพากย์ไทยโดย มนุษย์ ลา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  ทันทีที่ออกมาจากแคปซูล เราก็รีบเข้ามานั่งในส้วมพร้อมๆกับฮัมเพลงอย่างมีความสุข เมื่อออกมาจากห้องน้ำเราก็เดินฮัมเพลงไปที่ห้องครัวอย่างผ่อนคลายเพื่อหาน้ำเย็นๆดื่ม ลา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  หลังจากนั้นเราก็มาเอนหลังดูทีวีอยู่บนโซฟาในห้องรับแขกด้วยท่าทางสบายใจ เสียงฮัมเพลงยังคงดังต่อเนื่องอย่างมีความสุข ท่าทางหัวเราะคิกคักเริ่มหลุดออกมาโดยที่ควบคุมตัวเองไม่ได้ เรามีความสุขมากจริงๆ ต้องขอขอบคุณภารกิจลับในครั้งนี้ที่ได้มอบทักษะการต่อสู้สุดเจ๋งมาให้กับเรา มันเจ๋งยิ่งกว่าทักษะเสริมพลังไหนๆของคลาสนักรบทั้งนั้น แถมการทำภารกิจครั้งนี้สำเร็จยังช่วยให้ภารกิจต่อเนื่องที่เหลืออยู่ทั้งหมดได้เปิดออก และไหนจะกลุ่มนักเลงนั่นอีก การฆ่าพวกมันทำให้เรา level up อย่างพุ่งกระฉูดภายในชั่วพริบตา ฆ่านักเลงไปไม่กี่คน แต่ว่ากลับได้เลเวลเพิ่มมาถึง 21 โชคดีชะมัดเลย ชักเริ่มกลัวซะแล้วสิ ว่าทำไมเราถึงได้ดวงดีขนาดนี้ สำหรับภารกิจลับนั้นไม่ใช่ว่าใครจะหามาทำกันได้ง่ายๆ คราวนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกของเราเหมือนกัน ในบรรดาผู้เล่นกว่า 2,000 ล้านที่กำลังเล่นซาทิสฟายอยู่ มีเพียงแค่หยิบมือเดียวเท่านั้นที่มีโอกาสได้สัมผัสกับภารกิจลับแบบนี้ อะไรๆก็ดีขึ้นนะตั้งแต่ที่เรากลายเป็นผู้สืบทอดแห่งแพ็กมา เป็นคลาสที่ยอดเยี่ยมสมกับเป็นระดับ legendary จริงๆ เหตุผลที่เราดวงซวยมาติดๆกันก่อนหน้านี้ คงเป็นเพราะว่านั่นคือบททดสอบจากพระเจ้าที่มอบลาภอันยิ่งใหญ่ให้กับเราในวันข้างหน้าแน่นอน ฮ่าฮ่า ลุงขานนั่นจะมอบภารกิจแบบไหนให้กับเรากันนะ แล้วรางวัลล่ะ คงจะเป็นไอเทมสุดเจ๋งที่ทำให้เรามีอาวุธดีๆใช้ไปได้สักพัก หรือไม่ก็ เราอาจกลายเป็นเศรษฐีในชั่วพริบตาก็เลยก็ได้นะอ้าฮ่าฮ่า ความสามารถของดาอินสเลฟกับวาล่านั้นใกล้เคียงกับความผิดพลาดที่เราออกแบบนั้นเป็นอย่างมากเลย แต่ว่าเงื่อนไขการใช้งานของทั้งคู่กลับอยู่ในระดับที่ผู้เล่นทั่วไปมีโอกาสสวมใส่ได้ มันไม่ได้เวอร์วังอลังการจนยากจะสวมใส่เหมือนกับความผิดพลาดของเราเลย เห็นได้ชัดเลยว่าความผิดพลาดของเรานั้นเป็นเรื่องที่ผิดพลาดมากขนาดไหน อัลบาติโนเป็นช่างตีเหล็กที่ยอดเยี่ยม บางทีเขาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับแพ็กมาก็ได้ แต่คนที่ยอดเยี่ยมขนาดนั้นยังไม่มีโอกาสได้เป็นช่างตีเหล็กในตำนาน เพราะว่าคนอย่างเรากลับได้เป็น เฮ้ยโลกก็เป็นแบบนี้แหละนะ การทำ quest ของอัชเชอร์ก็ไม่ใช่เรื่องเลวร้ายซะทีเดียว เป็นอีกครั้งที่เรารู้สึกพึงพอใจกับคลาส legendary ที่ได้รับมา โอ้ย เราชำเลืองสายตามองไปยังนาฬิกาที่ข้อมือพร้อมๆกับหาวอ้าปากกว้าง เป็นเวลากว่า2ชั่วโมงในโลกจริงแล้วที่เราออกมาจากแคปซูล ถ้าหากว่าเทียบกับเวลาในเกมก็คงราว8ชั่วโมงเห็นจะได้ คงถึงเวลาที่ลุงขานจะฟื้นขึ้นมาได้แล้วหรือมั้ง จากคำพูดของหมอในคลินิก สุขภาพของขานย่ำแย่ลงเป็นเพราะพิษสุราเรื้อรังและความเครียดสะสม แต่ในเมื่อเราผ่านภารกิจแรกไปแล้ว ขานก็ควรจะกลับมาเป็นคนเดิมได้ในเร็ววัน โดยที่เลิกดื่มได้สักที ดังนั้นไม่ต้องกลัวไปว่าขานจะตายด้วยภาวะขี้เมา เราตัดสินใจกลับเข้าไปในเกมอีกครั้ง ล็อกอิน ตัดฉากเข้ามาในเกมนะครับ ทัศนวิสัยในดวงตาของเรามืดลงอย่างรวดเร็ว ก่อนที่ในอีกไม่กี่อึดใจ แสงอุ่นๆจะแยงเข้ามาในตาจนทำให้เราต้องลืมตาขึ้นอีกครั้ง ใน คลินิกสินะ สถานที่สุดท้ายก่อนที่เราจะ log out ออกมาก็คือภายในคลินิกที่เราแบกร่างของขานมาส่งเอาไว้ เมื่อเข้ามาในเกมอีกครั้ง เราจึงรีบเดินเข้าไปหาหมอที่มีชื่อว่าไซมอนในทันที อาการของลุงเป็นยังไงบ้าง ไซมอนหันมายิ้มเล็กๆอย่างอบอุ่นให้กับเรา ในตอนแรกผมคิดว่าอาการของเขานั้นน่าเป็นห่วงอยู่พอดู เป็นเพราะการที่ความดันเลือดขึ้นสูงอย่างฉับพลันนั้นเป็นเรื่องที่อันตราย แถมร่างกายก็ต้องยังอ่อนแอเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ว่าไม่น่าเชื่อว่าอาการของเขาจะหายวันหายคืนโดยที่ไม่รู้สาเหตุ ตอนนี้คงจะกลับไปอยู่บ้านได้ตามปกติแล้วล่ะ พระเจ้าอวยพรแท้ๆเลยนะ ผมดีใจที่ได้ยินแบบนั้นครับ แต่ว่าหลังจากนี้ไปเขาควรดื่มให้น้อยลงนะ นั่นก็เพื่อตัวเขาเองนะ เราเดินไปที่ห้องพักของขานพร้อมกับไซมอนอย่างไม่รีบร้อนนัก หลังจากที่ขานเห็นเรา เขาก็ยิ้มให้เล็กน้อยพร้อมกับพูด อ๋อ มาแล้วสินะ ข้าติดหนี้เจ้าไว้มากจริงๆ เห็นดังนั้นเราจึงได้ยิ้มตอบกลับไปเบาๆ ผมคงทนยืนดูคนที่กำลังเดือดร้อนอยู่เฉยๆไม่ได้หรอก ช่วยอะไรได้ก็ต้องช่วยนะ ตอนนี้หมอว่าลุงสามารถออกจากคลินิกได้แล้ว ดังนั้นก็รีบจ่ายค่ารักษาแล้วกลับไปที่โรงตีเหล็กกันเถอะ แล้วก็ <laughs> มันเงียบตอบนะทุกคน อ้าว ทำไมขานถึงเงียบไปโดยไม่ยอมพูดอะไรออกมาล่ะ เราเริ่มสังหรณ์ใจไม่ค่อยดีขึ้นมาจนรู้สึกมวนที่ท้องน้อย หลังจากนั้นขานก็พูดออกมาอย่างเสียงดังฟังชัด จนเราแทบล้มทั้งยืน ข้าขอโทษนะ แต่ว่าตอนนี้ข้าคงจ่ายไม่ได้ เอ๋ ไอ้ลุงบ้านนี่พูดอะไรออกมาเนี่ย รู้ตัวบ้างหรือเปล่านะ อย่าบอกนะว่าลุงไม่คิดจะจ่ายค่ารักษา ไม่ใช่ว่าข้าไม่อยาก แต่ข้าไม่มีเงินติดตัวสักแดงเดียว แล้วลุงคิดจะทำยังไงอ่ะ คลินิกที่นี่ติดเงินไว้ก่อนได้อย่างนั้นเหรอ เราหันกลับไปมองทางไซมอนในทันที สีหน้าที่เป็นมิตรและอบอุ่นเมื่อครู่ของไซมอนได้อันตรธานหายเข้ากลีบเมฆไปแล้ว ท่าทีของหมอคนนี้ได้เปลี่ยนไปเป็นพ่อค้าภายในระยะเวลาสั้นๆ คลินิกแห่งนี้ไม่อนุญาตให้คนไข้ค้างชำระนะครับ เราอยากที่จะทิ้งตะลุงคนนี้เอาไว้ที่นี่จริงๆเพราะผ่าสิ แต่ว่า ก็ทำแบบนั้นไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ ไม่อย่างนั้นใครจะเป็นคนมอบภารกิจต่อเนื่องให้กับเราล่ะ เฮ้ย บ้าชิบ คิดไว้แล้วคงไม่มีทางดวงดีไปได้ตลอดนะ เฮ้ย ดวงเรานี่มันถูกเทพธิดาแห่งโชคสาปไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหรือไงอะ เรายอมควักเงินส่วนตัวจำนวน1เหรียญทองเพื่อจ่ายค่ารักษาของขานให้กับไซมอนไป คอยดูเถอะสักวันเราจะเอาคืนให้คุ้มค่าให้ได้เลย ตัดฉากมานะโรงตีเหล็กของขานนะครับผม ก็ขออธิบายเพิ่มเติมนะครับทุกคน ในช่วงต้นเนี่ยการ ใช้คำสรรพนามแทนตัวละครอย่างข้าเจ้า แกมันฉันอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างงงๆหน่อยครับผมก็พยายามปรับแล้วอาจจะมีบางจุดที่ผิดพลาดไปบ้างต้องขออภัยนะครับทุกคนไปที่โรงตีเหล็กของขานกันต่อนะณโรงตีเหล็กของขาน ขอบใจเจ้าอีกครั้งนะ ทันทีที่ได้เข้ามาในโรงตีเหล็กขานก็หันหลังกลับมาก้มโค้งให้กับเราทำมุม90องศากับพื้นโลกในทันทีท่าทางของเขาบ่งบอกว่ากระทำออกมาจากใจจริงโดยที่ไม่ได้เสแสร้งเลยสักนิดอย่างน้อยก็ยังสำนึกบุญคุณอยู่บ้างแหละนะ เป็นเพราะค่ารักษาพยาบาลของเขาทั้งหมดเราเป็นคนออกให้ ขอบใจมาก ขอบใจจริงๆ ฉันมีหวังขึ้นมาได้อีกครั้งก็เป็นเพราะเจ้าแท้ๆฉันเกือบจะต้องทำลายธุรกิจของตระกูลที่สืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่นไปเพราะความโง่เขลาซะแล้ว ฉันไม่รู้ว่าจะตอบแทนยังไงดี ขาเริ่มร่ำไห้ออกมาน้ำตาของคนแก่นั้นมีมากมายกว่า ของคนหนุ่มหลายเท่านัก ลุง เราเหยียดแขนออกไปจับมือที่หยาบกร้านของขานเอาไว้เป็นภาพที่เห็นได้ทั่วไปเมื่อตัวเอกในหนังดังกำลังพยายามทำเท่ เฮ้ยเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่จะต้องช่วยผู้ที่กำลังเดือดร้อนอยู่ ไม่ได้มากมายเลย ลุงไม่จำเป็นจะต้องขอบใจฉันหรอก ที่ฉันทำไปก็ไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนใดๆจากลุงแม้แต่น้อย ที่จริงเราควรจะพูดประโยคน้ำเน่าเหล่านี้ออกไป แต่ว่าเราไม่ใช่ตัวเอกในหนังสักหน่อยเราคือไอ้ขี้แพ้ในชีวิตจริงเราคือสิ่งมีชีวิตลำดับสุดท้ายของห่วงโซ่อาหารที่ต้องดิ้นรนและกระเสือกกระสนทุกๆทางเพื่อให้มีชีวิตรอด เราต้องการรางวัลตอบแทน ถ้าลุงสบายใจก็มอบอะไรตอบแทนฉันมาสักอย่างก็ได้ เอาเลย อ๋อใช่แล้วล่ะ ไม่ว่ายังไงข้าก็ต้องตอบแทนเจ้า แต่บุญคุณของเจ้าช่างใหญ่หลวงนัก ข้าไม่รู้จริงๆว่ามีสิ่งใดที่คู่ควรกับความชอบของเจ้าในครั้งนี้ แต่ลุงหัวทึบขนาดนี้เลยหรือไงนะ เราพยายามพูดชี้นำแล้วแท้ๆแต่กลับยังไม่ยอมเข้าใจอีกงั้นเหรอ มันไม่มีอะไรที่มีมูลค่าสูงพอที่จะตอบแทนเราได้นอกจากสองสิ่งนั้นอีกแล้ว ลุงเกือบจะต้องเสียโรงตีเหล็กแห่งนี้ไปให้กับพวกนักเลงกลุ่มนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ แถมถ้าลุงยังดื่มต่ออีกไม่นานลุงก็ได้ตายไปจริงๆแน่ นั่นก็ใช่ ตอนที่ความดันสูงพุ่งอย่างฉับพลัน ในตอนนั้นลุงสามารถตายได้เลยนะ ถ้าผมไม่พาไปหาหมอนะแถมค่ารักษาผมก็ยังเป็นคนจ่ายให้อีก ใช่แล้ว แบบนี้มันก็เหมือนกับว่าผมเป็นคนช่วยชีวิตลุงไว้ไม่ใช่หรือไง ใช่ เราจึงพูดต่อโดยที่อ้างเหตุผลในทันที ในเมื่อผมเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตลุงไว้ ดังนั้นลุงก็ต้องตอบแทนมาด้วยอะไรที่มีค่าเทียบเท่ากับชีวิตลุงสิ ขานที่กำลังร่ำไห้อยู่ได้หยุดชะงักไปด้วยสีหน้าอันเศร้าหมอง สมบัติที่มีมูลค่าเทียบเท่ากับชีวิตของฉันหรือ ของแบบนั้นฉันไม่มีหรอก ฉันควรทำไงดีนะ อย่าเศร้าไปเลยนะ ผมน่ะดีใจนะ ไม่ได้คิดจะเอาชีวิตลุงไปจริงๆหรอกนะ ถ้างั้นเอางี้เป็นไง ข้างบนนั้นน่ะ เราหยุดพูดไปครู่หนึ่งพร้อมกับชี้นิ้วไปบนชั้น2ของโรงตีเหล็ก แค่ลุงเอาดาอินสเลฟกับวัลล่ามาให้ผมก็เพียงพอแล้ว หัวใจของเราเต้นระรัวไม่เป็นจังหวะ ใช่แล้ว เราหวังจะได้ทั้งสองชิ้นนั้นเป็นสิ่งของตอบแทนภารกิจ แต่ว่านี่ใคร เราเป็นใครล่ะ เราคือชินยองวูนะ คนอย่างเราไม่มีทางทำอะไรได้อย่างราบรื่นอยู่แล้ว ครั้งนี้เองก็เหมือนกัน ไม่มีทางที่มันจะเป็นไปได้สวยนักหรอก สองสิ่งนั้นคือมรดกที่ตกทอดภายในตระกูลมาจากรุ่นสู่รุ่น ชีวิตอันต่ำต้อยของฉันไม่มีทางเทียบได้กับมูลค่าของมันหรอกนะ ถึงแม้จะเสียสละชีวิตของตัวเองไป แต่ฉันคงจะมอบสองสิ่งนั้นให้กับใครไม่ได้จริงๆ เป็นการปฏิเสธที่ราบเรียบแต่ว่าเจ็บปวด แค่ลุงพูดว่าไม่ให้ก็เพียงพอแล้วล่ะ ทำไมจะต้องแสดงท่าทีที่จริงใจและสีหน้าผิดหวังถึงขนาดนี้ด้วยนะ ในขณะที่เรากำลังขมวดคิ้วเล็กน้อย ขานก็เล่าต่อไปด้วยสีหน้าเศร้าหมอง ครับทุกคนผมจะเล่าต่อนะ ซึ่งผมเครียดกับคำสรรพนามมากเลยนะ มันใช้คำว่าข้าคำว่าเจ้าตลอดเลยนะครับทุกคนผมจะเปลี่ยนมันนะ มันเป็นสมบัติที่อัลบาติโนบรรพบุรุษของฉัน อุทิศแรงกายและแรงใจทั้งหมดสร้างมันขึ้นมา แต่น่าเสียดายที่ลูกหลานของเขากลับไม่มีใครเลยสักคนที่สามารถใช้งานมันได้ อันที่จริงฉันก็คิดจะเก็บมรดกนี้เอาไว้ โดยให้ตายไปพร้อมกับฉัน แต่ว่ามันก็ยังมีข้อยกเว้นอยู่เรื่องหนึ่ง เดี๋ยวนะ ข่านเป็นลูกหลานของอาบันดิโน่งั้นเหรอ เรื่องแบบนี้ไม่ใช่ของที่จะโกหกกันได้แน่ๆ หมายความว่าถ้าอาการติดพิษสุราเรื้อรังของลุงหายขาดแล้วก็ข่านจะกลับมากลายเป็นช่างตีเหล็กชั้นยอดเลยอย่างนั้นสิ แล้วข้อยกเว้นที่ว่านี่หมายถึงอะไร ข้อยกเว้นอะไรเหรอ สีหน้าของข่านดูจริงจังขึ้นกว่าเมื่อครู่เล็กน้อย ฉันมีบางเรื่องอยากจะถาม ทำไม นายถึงได้สามารถใช้ทั้งสองสิ่งนี้ได้ แล้วทำไมแค่มองดูก็รู้ถึงคุณค่าของมันแล้วล่ะ โดยที่ไม่รอคำตอบจากเรา ข่านยังคงเล่าต่อไป ดาอินสเลฟกับวันฮัลล่านั้นเป็นเหมือนกับยุทธภัณฑ์ที่ถูกสาป โดยถึงแม้จะมีคุณสมบัติที่ยอดเยี่ยมจนเกินคำบรรยาย แต่ด้วยเงื่อนไขในการสวมใส่ที่ยุ่งยาก จึงทำให้ภาย100 ปีที่ผ่านมาไม่มีผู้ใดที่จะสามารถสวมใส่และใช้งานมันได้จริงๆเลยสักครั้งหนึ่ง ด้วยเหตุนี้ทั้งคู่จึงค่อยๆถูกลืมเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์อย่างสมบูรณ์จนกระทั่งไม่มีผู้ใดรู้จักมันอีก เราและข่านเดินขึ้นไปยังชั้นสองพร้อมกับหยุดลงที่ด้านหน้าของดาอินสเลฟและวัลฮัลล่า ข่านใช้ฝ่ามือลูบไล้ไปที่พวกมันเบาๆและกวักมือเรียกเราเข้าไปหา ข้าเคยบอกเจ้าไปแล้วว่าข้าต้องการให้ผู้คนรับรู้ถึงความสุดยอดและมูลค่าอันมหาศาลของดาอินสเลฟและวัลฮัลล่าจึงได้นำมันเอามาจัดวางไว้ในที่ที่สะดุดตาผู้คนอย่างนี้ แต่การจะเข้าถึงความสุดยอดของศิลปะขั้นสูงได้ ผู้ที่ได้พบเห็นจำเป็นจะต้องมีทักษะและวิสัยทัศน์ในระดับเดียวกับผู้ที่สร้างมันขึ้นมา ทำให้ถึงแม้จะวางเอาไว้เป็นเวลานานหลายสิบปี แต่ก็ไม่เคยมีใครเห็นถึงความสุดยอดของมันมาก่อน ข่านหันมาจ้องมองเราด้วยแววตาที่แปลกประหลาด จนกระทั่ง เจ้ามาถึงที่นี่ เรื่องเล่าอันแสนน่าเบื่อกำลังจะเริ่มต้นหลังจากนี้สินะ มีคำบอกเล่ากันปากต่อปากที่สืบทอดกันมาในตระกูลของฉัน ราว130 ปีก่อน ชายคนหนึ่งผู้ที่มีนามว่าแพ็กมาได้ปรากฏตัวขึ้นที่โรงตีเหล็กแห่งนี้ ทันทีที่เขาได้เห็นดาอินสเลฟกับวันฮัลล่าถูกวางกองจนฝุ่นเคลอะอยู่ที่มุมห้อง แพ็กมาก็สามารถรับรู้ได้ถึงคุณค่าและความยิ่งใหญ่ของยุทธภัณฑ์ทั้งสองในทันที ในขณะที่เล่าไปดวงตาของขานก็เปล่งประกายอยู่ตลอดเวลา แพ็กมาได้กล่าวชื่นชมดาอินสเลฟและวันฮัลล่ายังไม่หยุดปาก เท่านั้นยังไม่พอเขายังแสดงความเป็นสุดยอดนักดาบด้วยการกวัดแกว่งดาอินสเลฟให้ผู้คนในโรงตีเหล็กได้รับชม ในเมื่อสุดยอดดาบได้อยู่ในมือของยอดนักรบ ความงดงามที่แท้จริงของดาอินสเลฟจึงได้ปรากฏออกมาสู่สายตาผู้คน ว่ากันว่า การกวัดแกว่งดาบของแพ็กมาได้ทำให้เกิดเสียงฟ้าร้องคำรามไปทั่วทั้งท้องฟ้า ยอดเลยแฮะ ถึงมันจะฟังดูเหมือนกับนิทานกล่อมเด็กก็เถอะ แต่ว่านี่มันยอดเยี่ยมไปเลยไม่ใช่เรื่องไง ข่านยังคงเล่าต่อไปอย่างตั้งใจ ทันทีที่บรรพบุรุษของข้าได้เห็นถึงความสุดยอดในวิถีดาบของแพ็กมา ตัวเขาก็ต่างพากันคุกเข่าลงกับพื้นเพื่อขอร้องแพ็กมาต่อในทันที ได้โปรดนำเอาดาอินสเลฟกับวันฮาลาติดตัวท่านไปด้วย นี่เป็นความประสงค์ของบรรพบุรุษของพวกเรา เฮ้ เรื่องราวไปถึงขั้นนั้นเลยเหรอ แล้วหลังจากนั้นเป็นไงบ้าง แพ็กมาได้รับไว้หรือเปล่า ไม่ ถ้าหากแพ็กมานำติดตัวไปด้วยในวันนั้น ดาอินสเลฟกับวันฮัลล่าก็คงจะไม่มาอยู่กับฉันในวันนี้หรอก คำพูดที่แพ็กมาตอบปฏิเสธออกมาในวันนั้นก็คือ งานศิลปะชั้นยอดทั้งสองชิ้นนี้ต่างก็เต็มไปด้วยจิตวิญญาณอันแรงกล้าของอบันติโน คุณสมบัติและความงดงามของมันจึงเจิดจรัสเหนือกว่ายุทธภัณฑ์ใดๆบนโลกใบนี้ ดังนั้นพวกมันจึงไม่ควรจะลดตัวลงมาอยู่ในมือของผู้ชายตัวเล็กๆอย่างเช่นเขา การยืนการอย่างหนักแน่นของแพ็กมานั้นได้ทำให้บรรพบุรุษของฉันต้องล้มเลิกความตั้งใจนั้นไป ตัวเราไม่เข้าใจชายที่ชื่อว่าแพ็กมาเลยสักนิด ไม่สิ เราไม่เข้าใจว่าในเมื่อมันเป็นของฟรีโดยที่อีกฝ่ายเต็มใจให้ แล้วทำไมเขาถึงไม่รับมันเอาไว้ล่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ใช้ แต่ก็ยังเอาไปขายได้นี่ จริงสิ บางทีแพ็กมาคงจะเป็นคนที่รวยเอามากๆจนไม่สนใจเรื่องเงินทองอีกต่อไปแล้วก็ได้ ในเรื่องนี้ยิ่งคิดเราก็ยิ่งสับสนมากขึ้น แพ็กมานะได้ทิ้งท้ายเอาไว้ก่อนที่เขาจะจากไป บอกว่าแม้ในตอนนี้จะยังไม่มีใครสามารถใช้งานมันได้ แต่ว่าในอนาคตอันใกล้ฮีโร่มากมายจะปรากฏตัวขึ้นจากทุกหนทุกแห่ง แล้วสักวันหนึ่งคนที่มีความสามารถมากพอก็จะได้เป็นเจ้าของของพวกมันเอง เราค่อยๆถอดความหมายของคำพูดของแพ็กมาอยู่ภายในหัว ฮีโร่ที่ว่านั่นคงจะหมายถึงผู้เล่นทั่วไป อัตราการเติบโตของตัวละครของผู้เล่นนั้นสูงจนยากจะประเมินได้ ดังนั้นแล้วอีกไม่นานก็จะมีผู้เล่นติดอันดับสักคนที่สามารถสวมใส่ดาอินสเลฟกับวันฮาร่าได้แน่ เราไม่ต้องการเสียสองสิ่งนี้ไปให้กับใครทั้งนั้น เราจึงได้ตัดสินใจถามข่านออกไปอย่างไม่อ้อมค้อม แล้วที่เล่ามาซะยาวนี่ลุงหมายถึงอะไรอ่ะ ข่านรีบตอบกลับมาในทันใด ฉันอยากรู้ว่าเธอเป็นใคร นี่ลุงคิดว่าผมเป็นฮีโร่ที่แพ็กมาพูดถึงงั้นเหรอ ถูก ฉันเคยบอกไปแล้วนี่ว่ามีข้อยกเว้นอยู่นะ ถ้าเกิดว่าเธอสามารถพิสูจน์ได้ว่าตัวเองคือฮีโร่ที่แพ็กมาพูดถึงแล้วก็ฉันก็ยินดีที่จะมอบดาอินสเลฟกับวาฮาร่าให้โดยที่ไม่คิดเงิน สายตาของข่านยังคงบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าเขาตั้งความหวังกับเราเอาไว้มากทีเดียว เราเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าภารกิจต่อเนื่องของข่านจะปรากฏขึ้นในตอนไหนกันแน่